ตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่งที่2ไปขึ้นเป็น
ไอ้คุณเธอจะซนเกินไปแล้วดูสิซนขนาดไหน ดูหน้าคนซน ดูหน้าคนซน งงอะสิงงอะสิ ให้ออกกล้องอีกสักทีหนึ่งนะเธอซนมากเลยเธอกัดนะ อยากเล่นอยากเล่นจังเลยอยากเล่นจังเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกัดอีกแล้วโอ๊ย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  โอ๊ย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  มาดูในเรื่องของคนที่ทำงาน ไปเล่นตรงโน้นก็ได้คุณเอ้ยที่บ้านนี่โคตรกว้างเลยฮะ มาเล่นตรงนี้เนี่ยพ่า เอ้า ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับน้องคุณอยากเล่นตอนจะดูดวงสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย หนูจะดูดวงมั้งเหรอ หนูมองเหรอหนูอยากรู้ว่าทำอะไรเหรอครับหนูอยากรู้เหรอฮะอยากรู้ว่าทำอะไรใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหมโอ้อยากเล่นด้วย หนูอยากเล่นด้วยโอ้ครับครับครับ รอแป๊บนึงอย่าเล่นด้วยเล่นด้วย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็จะได้เจอน้องขุนทุกๆคลิปเลยนะครับ